เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ณ อาคารหน่อแก้วเปรียญธรรมวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีตัดปอยผมให้แก่ยุวธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำยุวธรรมทายาทบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นยุวธรรมทายาทในโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ 10 ได้กล่าวคำขอตัดปอยผม พร้อมทั้งได้รับการตัดปอยผมจากท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะแปรแถว เพื่อที่คณะสงฆ์จะได้ทำการปลงผมให้แก่ยุวธรรมทายาท ซึ่งพิธีกรรมก็ได้ดำเนินการอย่างเรียบร้อยทุกขั้นตอน โดยในส่วนของผู้ปกครองแม้ไม่ได้มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ เพราะทางโครงการได้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด-19 ซึ่งไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองรวมทั้งสาธุชนมาร่วมพิธีกรรม แต่ผู้ปกครองทุกท่าน ต่างก็มีความปลื้มใจ ที่ได้ส่งให้ลูกหลานเข้ามาอบรม ฝึกฝนตนเองตามพุทธวิธี นับเป็นโอกาสอันดีที่บุตรหลานจะได้สั่งสมบุญให้กับตนเอง ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะขั้นพื้นฐานให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้โอกาส อานิสงส์ผลบุญจากการบวชย่อมส่งผลถึงบิดามารดา และผู้ที่ให้การสนับสนุนการบวชทุกๆคน นอกจากนี้บุตรหลานยังจะได้รับการฝึกตัวและฝึกจิตใจในทางพระพุทธศาสนา คือการแก้ไขนิสัยที่ไม่ดี และสร้างนิสัยดีให้เกิดขึ้นในตนเอง เพราะการอบรมหน่อแก้วเปรียญธรรม เป็นการปฏิวัตินิสัยตัวเอง โดยใช้เครื่องมือคือปัจจัย 4 และกิจวัตรที่ทำเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอตลอดการอบรม พร้อมทั้งได้ฝึกให้เป็นผู้ที่อยู่ง่าย กินง่าย รู้จักประมาณในการใช้สอยปัจจัย 4 เพื่อเป็นการสร้างนิสัยให้ทุกคนรู้จักความพอดีของชีวิต เป็นผู้มีความกระตือรือร้น ขยัน และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ซึ่งโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรม นับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้มาเรียนรู้ฝึกฝนตนเองในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน โดยจะมีพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง คอยให้คำปรึกษา และดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดโครงการค่ะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของนาคยุวธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เราไปรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
รู้สึกว่ามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นไม่สมาธิสั้นครับ แล้วก็ รู้สึกอยากห่างไกลจากโลกโซเชียลมากขึ้น มีสติมากขึ้น ไม่ค่อยหัวร้อนครับ ก่อนบวชก็เป็นคนที่หัวร้อนแล้วก็ติดเกมด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยหัวร้อนแล้วครับ เวลามีคนมาแกล้งครับ ได้เรียนรู้ความสามัคคี ได้มีวินัยมากขึ้น ตื่นแต่เช้าทุกวัน ได้มีสมาธิมากขึ้นครับ ผมก็จะตั้งใจเป็นสามเณรที่ดี ถ้ามีเรื่องผิดพลาดอะไรก็จะยอมรับฟัง แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนมีเรื่องผิดพลาดเนี่ยก็จะบอกเพื่อนครับ ก็จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นชาดกหรืออะไรครับ จะลองเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูครับ แล้วก็จะตั้งใจเรียนบาลี นั่งสมาธิ แล้วก็ ให้อานิสงส์บุญกับคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณแม่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับข้ออักเสบครับ ทำให้ผมอยากบวชแล้วก็อยากมาบวชทำให้แม่หายป่วยเร็วๆครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับที่ทำให้ผมเกิดมาก็ อยากขอบคุณจริงๆครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีพ่อแม่ก็จะไม่มีผมครับ
บวชให้พ่อครับ พ่อที่เสียไป2 ปีกว่าครับ ท่านเป็นผู้มีคุณค่าครับ ผมก็เลยมาบวชให้พ่อ เพราะว่า ผมรักพ่อแล้วครับ แล้วผมก็บวชให้แม่ด้วยครับ ได้วินัยได้ความรู้ที่แบบเกี่ยวกับธรรมครับ แล้วก็รู้ทาง ศีล ทำให้แบบ มีวินัย คุณ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นครับ ทำตามที่พระอาจารย์หรือพี่เณร สั่งนะครับ แล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นให้มากที่สุด ตั้งใจทำให้มากที่สุดครับ ทำให้เราแบบได้รู้เกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในศีล ในศีลธรรมประมาณนั้นนะครับ ในวัฒนธรรมของ ศาสนา ขอให้ทุกคนดูแลศีลทำบุญให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ ถ้าเกิดตกนรกก็จะทรมานมากๆครับ